หาเงินออนไลน์ง่ายกว่าทำงานประจำใช่ครับคำพูดนี้ไม่เกินความจริงเลยนะครับโดยเฉพาะในยุคนี้นะครับเป็นยุคที่การหาเงินออนไลน์นั้นง่ายขึ้นมากๆคุณเชื่อไหมครับในประเทศไทยเนี่ยมีการขายของออนไลน์เนี่ยมามากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับแต่โค้ชบียังไม่เคยเจอยุคไหนครับที่สามารถหาเงินออนไลน์ได้ง่ายเท่ากับยุคนี้มาก่อนครับเพราะอะไรล่ะครับเพราะยุคนี้ครับเป็นยุคที่การขายออนไลน์ไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนอีกต่อไปแล้วครับไม่จำเป็นต้องมีสินค้าของตัวเองอีกต่อไปแล้วครับไม่จำเป็นต้องรู้ครับว่าขายอะไรถึงจะดีเพราะมันมี เอ ไอ ช่วยบอกคุณครับว่าอะไรขายดีครับผมไม่จำเป็นต้องลงทุนเองไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะๆเหมือนในสมัยก่อนเมื่อ สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีก่อนเลยนะครับยุคนี้เรียกว่ายุคของการเป็นนายหน้า TikTok นั่นเองครับ TikTok คือแพลตฟอร์มการขายของออนไลน์ที่มาแรงที่สุดในเวลานี้ครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ยังเล่น TikTok แล้วยังไม่ได้ตังค์เล่น TikTok แล้วยังติดตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปของคุณไม่เป็นคุณกำลังตกยุคแล้วครับใช่ครับคุณฟังไม่ผิดคุณกำลังตกยุคเพราะถ้าเกิดใครที่สามารถเล่น TikTok แล้วติดตะกร้าสีเหลืองเป็นคุณจะมีรายได้เข้าโดยที่คุณนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เวลากับมันเยอะเลยในขณะที่คุณกำลังทำงานประจำอยู่ครับในขณะที่คุณกำลังดูแลลูกอยู่ครับในขณะที่คุณกำลังหลับอยู่ครับแต่ไอ้เจ้าตะกร้าสีเหลืองที่คุณโพสต์ลงไปในคลิปคุณเนี่ยแหละครับมันหาเงินให้คุณตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าเกิดคุณยังหาเงินในขณะที่คุณหลับไม่ได้คุณจะไม่มีวันรวยนี่คือคำพูดของมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับการเป็นนายหน้า TikTok นะครับก็มีลักษณะคล้ายกันอย่างนี้แหละครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติคุณเล่น TikTok แล้วคุณสามารถติดตะกร้าสีเหลืองลงหน้าคลิปของคุณได้นั่นหมายความว่าคุณมีช่องทางในการหารายได้เพิ่มตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะคลิปไม่ได้หลับไปกับคุณคลิปไม่ได้ทำงานไปกับคุณคุณยังทำงานประจำคุณได้อยู่แต่คุณมีรายได้เสริมอีกหนึ่งทางโค้ชบีมีหนึ่งตัวอย่างนะครับของลูกศิษย์โค้ชบีเลยนะครับที่อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับผมชื่อคุณอภิสิทธิ์ศรีจักรครับเขาเป็นคุณครูครับสอนวิชาภาษาอังกฤษแต่เชื่อไหมครับว่าเขามีรายได้จากการทำนายหน้า TikTok หรือติดตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปของเขาในขณะที่เขาเป็นครูสอนเด็กอยู่นั้นเนี่ยเขามีรายได้จากการติดตะกร้าสีเหลืองหรือนายหน้า TikTok เนี่ยเดือนละหลายหมื่นบาททีเดียวนะครับผมถ้าใครนะครับอยากหาเงินออนไลน์อยากเป็นนายหน้า TikTok แต่ทำไม่เป็นนะครับแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นของโค้ชบีเขียนเองครับชื่อหนังสือว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok Shop วงเล็บตัวโตๆด้วยนะครับว่าฉบับทำได้จริงไม่มโนโค้ชบีรวบรวมจากประสบการณ์ตรงและจากประสบการณ์ที่โค้ชบีสอนลูกศิษย์ให้ขายของบน TikTok มามากกว่า หนึ่งพัน คนครับเอามาเขียนเป็นหนังสือเล่มนี้ครับผมและที่สำคัญที่ต้องบอกว่าฉบับทำได้จริงไม่มโนเพราะมันมีคนเอาความรู้ที่โค้ชบีใช้ในการเขียนหนังสือเล่มนี้ไปทำจริงแล้วประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายนับไม่ถ้วนครับแล้วที่สำคัญนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงเฉพาะในแง่ของคอนเซ็ปต์ทฤษฎีเท่านั้นนะครับยังมีวิธีการปฏิบัติให้คุณกดปุ่มตามให้คุณด้วยนะครับวงให้คุณเห็นเห็นเลยว่าคุณต้องกดปุ่มไหนอย่างไร ถึงจะสามารถติดตะกร้าสีเหลืองได้ ถึงจะสามารถขายของบน TikTok ได้ ถึงจะสามารถเป็นนายหน้า TikTok ได้ครับ และถ้าเกิดคุณสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ คุณสามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือ ซี เอ็ด Book ทุกสาขานะครับผม และตอนนี้มีโปรโมชั่นกับทาง ซี เอ็ด ที่จัดร่วมกับโค้ชบีนะครับ ถ้าใครซื้อหนังสือเล่มนี้ สอง เล่มที่ร้าน ซี เอ็ด Book นะครับ คุณจะได้รับสิทธิ์การอบรมออนไลน์กับโค้ชบีฟรีๆครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่าเทคนิคขายบน TikTok ยังไงให้ปังโดยไม่ต้องออกกล้องครับ คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมครับ ที่อยากขายของออนไลน์อยากขายของบน TikTok แต่ไม่กล้าออกกล้องครับโค้ชบีสอนตรงนี้ตรงๆ แก้ไขปัญหาสำหรับคนขี้อายเขินกล้องตรงๆเลยนะครับ ว่าเราจะหารายได้จาก TikTok โดยที่ไม่ต้องออกกล้องยังไงแล้วที่สำคัญนะครับ การอบรมออนไลน์อันนี้นะครับไม่มีขายด้วยนะครับ คุณต้องซื้อหนังสือเล่มนี้จำนวน สอง เล่มที่ร้าน ซี เอ็ด Book เท่านั้นนะครับ คุณถึงจะได้รับสิทธิ์การอบรมออนไลน์อันนี้ของโค้ชบีนะครับผม ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณสนใจนะครับ รีบไปที่ร้าน ซี เอ็ด Book ซื้อหนังสือเล่มนี้ สอง เล่มนะครับ และเก็บใบเสร็จเอาไว้นะครับ แล้วเอาใบเสร็จถ่ายคู่กับหนังสือ สอง เล่มที่คุณซื้อนะครับ ส่งหลักฐานรูปภาพนี้นะครับ มาที่โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ แล้วแอดมินจะส่งลิงก์ให้คุณลงทะเบียนเรียนครับผม ถ้าอยากมีรายได้เสริมนะครับ รีบไปซื้อหนังสือมาอ่านด่วนเลยนะครับ ที่ร้าน ซี เอ็ด Book ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์